สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือข่าวค่ำทีวีไทย ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบกับดิฉันปวีณามัยบ่ายคล้อยค่ะ
ผมวรชุนรินทรวิทูลครับ
ข่าวค่ำวันนี้เริ่มที่ข่าวความยินดีของพสกนิกรค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช และทอดพระเนตรบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลศิริราช ท่ามกลางประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและถวายพระพร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช ไปยังตึกสยามมิน ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เนื่องในวันปิยมหาราช จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาศิริราชร้อยปี โดยผ่านประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยเสด็จผ่านบริเวณที่สำนักพระราชวังตั้งโต๊ะให้ประชาชนลงนามถวายพระพร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลัยสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความปลื้มปิติที่ได้เฝ้ารับเสด็จโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อน การนี้ทรงสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พร้อมทั้งมีพระราชปฏิสันถานกับคณะแพทย์ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ปัญจวีนิน หัวหน้าสำนักงานศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถเป็นผู้ถวายการเข็นรถไฟฟ้าที่ประทับเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรบริเวณรอบๆโรงพยาบาลตามเส้นทางจากอาคารเฉลิมพระเกียรติตึกสยามิน ศาลาศิริราชร้อยปี ลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ตึกอำนวยการ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการสัปดาห์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ชุมนุมพุทธธรรมศิริราชจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระราโชวาทและพระคุณธรรมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและทอดพระเนตรร้านในอินและร้านกาแฟดอยตุง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกกุมารเวชและศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถตึก เจ็ดสิบสอง ปีและตึก แปดสิบสี่ ปี โดยในทุกๆจุดที่เสด็จพระราชดำเนินมีประชาชนผู้ป่วยที่มาตรวจร่างกายและประชาชนที่มาเยี่ยมผู้ป่วยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด โดยทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนที่พร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญยังความปลาบปลื้มใจแก่ประชาชนทุกคนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ท่านเสด็จมาตั้งอนุสาวรีย์เนี่ย
เห็นแล้วเป็นไง
ปลื้มครับในชีวิตครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
เห็นแล้วปลื้มมาก
ปลื้มมากครับ
มาทั้งครอบครัว
มาทางครอบครัวครับ <laughs> เอาน้องมาก
น้องเป็นไงครับ
ดีใจ
ดีใจครับ เห็น
ท่านเป็นไงบ้างเห็นท่านแล้วท่านเป็นยังไงบ้างแข็งแรงไหม
ขอให้ได้ แข็งแรงดีขึ้น
แข็งแรงดีขึ้นครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่พวกเราไปนานๆครับ
การเสด็จพระราชดำเนินตามที่ต่างๆในโรงพยาบาลศิริราชและทอดพระเนตรนิทรรศการในวันนี้ทรงใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก่อนเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปประทับณอาคารเฉลิมพระเกียรติ
วันนี้เป็นวันที่ประสบกนิกรในจังหวัดต่างๆมีความสุขและปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะครับเมื่อทราบและได้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระวรกายแข็งแรงขณะเสด็จพระราชดำเนินถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในโรงพยาบาลศิริราชเนื่องในโอกาสวันปิยมหาราช พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่จับจ่ายสินค้าในตลาดไนท์บาซาร์อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรต่างปลื้มปิติและหยุดทำการค้าชั่วคราวเพื่อติดตามข่าวทางสถานีโทรทัศน์ที่นำเสนอภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินลงจากอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลศิริราชเพื่อเสด็จพระราชดำเนินสักการะพระราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนี
ปลาบปลื้มใจมากที่ในหลวงท่านหายนะครับทรงหาย ก็ มีพลามัยพลานามัยดีขึ้นก็ปลาบปลื้มใจ ที่ท่านทรงแข็งแรง
ชาวหมู่บ้านเลิงตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นต่างติดตามข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปลาบปลื้มปิติที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพลานามัยแข็งแรง
ดีใจค่ะ ที่เห็นเพิ่นค่ะ ที่บ่ได้ไปเห็นหน้าเพิ่นบ่ได้ไป ได้ลงชื่อเพิ่นก็ได้เห็นหน้าเพิ่นก็ดีใจค่ะภูมิใจขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญให้ได้ คุ้มครองราษฎรค่ะ
มีความดีใจมากครับที่เห็นในหลวงทรงหายประชวร อยากจะให้ในหลวงมีอายุ นานๆ อยู่กับมวลชนชาวไทยไปนานๆครับ
ประสบกนิกรในจังหวัดสตูลก็ปลื้มปิติหลังทราบข่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระวรกายแข็งแรงขณะที่บางคนบอกว่าได้เฝ้าติดตามข่าวพระอาการประชวรมาโดยตลอดและวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดของเหล่าประสบกนิกรครับ
กลไกสิทธิมนุษยชนอาเซียนจัดตั้งขึ้นอย่างสมบูรณ์ในวันนี้ค่ะและนี่จะเป็นกลไกที่พัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะสมบูรณ์อย่างแท้จริงและเป็นการยกระดับสิทธิมนุษยชนในอาเซียนท่ามกลางความสงสัยถึงความเป็นไปได้จากประชาชนว่าจะเป็นศูนย์กลางประชาคมอาเซียนได้จริงหรือไม่ติดตามจากคุณจิรชาตาเอี่ยมรัศมีรายงานสดจากโรงแรมเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ดูเหมือนว่าวาทะของผู้นำทั้งสองคนที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันแรกของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนั้นจะเบียดบังกำหนดการหารือต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามกำหนดการตลอดทั้งวันนั้นก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นดีนะคะโดยผู้นำชาติต่างๆที่จะต้องเข้ามาร่วมหารือในสุดยอดการประชุมผู้นำอาเซียนรวมทั้งคู่เจรจานั้นจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ตอนนี้ก็ทยอยเดินทางมากันเกือบครบทุกคนแล้วนะคะขณะที่วันนี้ค่ะจุดเด่นอยู่ที่การจัดตั้งคณะกรรมาธิการร่วมรัฐบาลในกลไกสิทธิมนุษยชนอาเซียนโดยวันนี้ผู้นำที่เดินทางมาร่วมการประชุมก็ได้ไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกับตัวแทนผู้นำและผู้นำชาติอื่นที่เดินทางเข้าร่วมการประชุมซึ่งต่างลงนามถวายพระพรในโรงแรมที่พัก ขณะที่การประชุมวันนี้ขาดผู้นำเข้าร่วมห้าชาติก็คือบรูไนซึ่งมีรายงานว่าสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสนาโบเกียทรงมีพระอาการป่วยเล็กน้อยแต่ว่าตอนนี้พระอาการดีขึ้นแล้วค่ะส่วนผู้นำกัมพูชาอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ติดภารกิจในประเทศล่าสุดสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเดินทางมาถึงแล้วและจะร่วมหารือระหว่างมื้ออาหารค่ำของผู้นำอาเซียนคืนนี้ด้วย เช่นเดียวกับประธานาธิบดีลีเมียงบักของเกาหลีใต้และนายเหวินเจียเป่านายกรัฐมนตรีจีนที่เดินทางมาถึงแล้วค่ะ วันนี้นายกรัฐมนตรีหารือทวิภาคีกับผู้นำสหภาพพม่าก็คือพลเอกเต็งเส่งนะคะมีการสอบถามถึงความคืบหน้าด้านการเตรียมการจัดการเลือกตั้งของพม่าและความร่วมมือด้านพลังงานของทั้งสองประเทศรวมทั้งสถานการณ์ยาเสพติดตามแนวชายแดน และได้หารือทวิภาคีกับพระราชาธิบดีของบรูไนดารุสลามซึ่งพระองค์ให้ความสนพระทัยลงทุนและร่วมผลักตั้งผลักดันจัดตั้งกองทุนสำรองของอาเซียนค่ะ คณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือว่าไอชาได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าจะไม่มีเขี้ยวเล็บในการปกป้องสิทธิมนุษยชนและเน้นการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนเท่านั้น ซึ่งอาจารย์สุริชัยหวันแก้วอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยอมรับนะคะว่าแม้ว่าจะมีกลไกสิทธิมนุษยชนอาเซียนอย่างเป็นทางการแต่ว่าปัญหาสิทธิมนุษยชนมีความซับซ้อนมากทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมของแต่ละประเทศอย่างเช่นกรณีโรฮิงญากรณีแรงงานประมงต่างด้าวในไทยรวมถึงการกักตัวนางองซานซูจีด้วย ทั้งนี้การตั้งคณะกรรมาธิการดังกล่าวจะเป็นกลไกสำคัญในการแก้ไขข้อพิพาทสิทธิมนุษยชนในอาเซียนอย่างเป็นรูปธรรมและไม่ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างประเทศคู่กรณีเนื่องจากปัญหาที่เข้าข่ายสู่การพิจารณาของคณะกรรมการชุดนี้และแนวทางการติดตามปฏิบัติการแก้ปัญหาจะได้รับการยอมรับจากนานาชาติด้วย
แต่ว่าได้ความภูมิใจร่วมกันว่าเราเนี่ยจะได้สร้างมาตรฐานของกลไกดูแล สิทธิมนุษยชนที่เป็นปัญหาข้ามแดนของประเทศแถวนี้ด้วยกัน และอาจจะทำให้อาเซียนเนี่ยพูดจากันง่ายขึ้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สองประเทศบางทีแก้ไม่ได้นะเหมือนกับแรงงานพม่าในประเทศไทยเนี่ยบางทีสองประเทศนี้แก้กันไม่พอ บางทีก็ต้องอาศัยประเทศอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรืออาศัยที่ประชุมอาเซียนช่วยชวนชวนให้พม่าเข้ามาฟังฟังเมืองไทยมากขึ้นหน่อย
อย่างไรก็ตามมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้นั้นไม่มีบทบาทในการจะไปลงโทษประเทศที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะและวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเป็นครั้งแรกโดยดร.ศรีประภาเพชรมีศรีเป็นประธานและกรรมการจากตัวแทนประเทศสมาชิกหนึ่งคนหารือกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาข้อพิพาทว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและแนวทางของการใช้เงินกองทุนสนับสนุนการทำงานของไอชาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการพบปะกับภาคประชาสังคมกับผู้นำอาเซียนในวันนี้ค่อนข้างจะผิดหวังค่ะเพราะว่าทางตัวแทนรัฐบาลนั้นมีการคัดเลือกตัวแทนที่จะเข้าไปเข้าพบกับผู้นำทั้งสิบชาติรวมทั้งตัวแทนของผู้นำด้วยในวันนี้นะคะ